ค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ
ับ
เออต้องแนะนำตัวกันอีกสักรอบไหมแนะนำตัวกันไหม
เอามามาสิ
ใช่ครับผม
ได้ครับ
มาสวัสดีครับผมเจมส์นะครับ JamesPrescott นะฮะ
สวัสดีครับ ผมกาด Kadploysupa ครับ
สวัสดีครับ ผมแฟ้มนะครับ FamThanuphat ครับ
สวัสดีครับ ผมแมทธิวนะฮะ เดวิดแมทธิวโรเบิร์ตครับ
พวกเรามาจากซีรีส์เรื่อง Love Alert มีคำเตือนโปรดระมัดระวังครับ
Love Alert มีคำเตือนโปรดระมัดระวัง
เออชื่อแบบว่าดูอันตรายอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับผม ระดับหนึ่ง
ใช่ครับผม อันตรายต่อใจแน่นอนครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยฉันยังไม่ได้ถามเลยว่าอันตรายกับอะไร
เอา โอเค เอาใหม่สี่สามสอง
เอาใหม่โอเค
ฉันหยอกเล่น
โอเค
อ่ะ
อ้าว
เป็นไงบ้างคะแบบวันนี้เรามาแบบร่วมงร่วมงานกันด้วย
อืมก็
โอ้โห รู้สึกว่า
ก็เป็นเกียรติครับผม
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับจริงๆครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ดีใจกับทุกๆคนที่ได้รับรางวัลวันนี้เลยครับผมเก่งมาก
ใช่ครับ และเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นผู้เชิญรางวัลด้วยครับ
ปีหน้าก็จะเป็นถึงคิวพวกเราละ
โอ้โห
ๆใช่ครับผม พวกเราจะได้ไปเป็นพิธีกร
เชิญรางวัลอีกรอบหนึ่งอ๋อเป็นพิธีกรเหรอ
นัดกันก่อน
พิธีกร
ไม่ปีไม่ปีหน้าเราต้องได้รับ
พิธีกรเหรอ
โอเค ปีหน้าเราจะได้รับนะครับ
ใช่ ใช่
ถ้าปีหน้าจะได้รับเราต้องมาพูดถึงซีรีส์เราก่อน เป็นไงบ้างคะซีรีส์ของพวกเรา
ก็ on ไปแล้วตอนนี้สาม
สามอี
สาม อีพีครับ
อีพีครับผม กระแสตอบรับก็ดีมาก ๆ เลยครับผมจากทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเลยครับผม โดยเฉพาะนี่ต่างประเทศนี่คือพวกเรา happy มาก ๆ เพราะว่าเราห่างหายจากการเล่นซีรีส์กันมาแบบค่อนข้างจะระยะเวลา
อืม
สักพักหนึ่ง
หนึ่งเลย
สักพัก
ใช่
แล้วก็แบบแฟนแฟนต่างประเทศเขาก็จะชอบถามว่าแบบเมื่อไหร่จะมีซีรีส์เมื่อไหร่จะมีซีรีส์แล้วก็คิดในใจแล้วว่าถ้ามีแล้วไม่ดูนะ
หนึ่งเลยครับ เออ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ล้อเล่นหยอก
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่
หยอกหยอก
ทำไมเราโหดจังอ่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเป็นการหยอกก็แบบว่า
หยอกหยอกหยอก ไม่ถ้าเกิดว่าเรามีแล้วเขาก็พอเราปล่อยตั้งแต่
อืมเขายัง
อี พี แรกไปก็คือเขาโอบรับโอบกอดแบบซีรีส์ของพวกเราได้แบบน่ารักมาก
ใช่ เขายังรอเราเสมอ
แต่ก็ปลื้มมากๆปลื้มมากๆที่แบบ
ใช่
พอปล่อยไปแล้วอะเนาะกระแสค่อนข้างดี
อืม
คนอะชอบเอามาตัด เอามาล้อพวกเรา
ใช่
แต่ว่าความสัมพันธ์ตัวละครมันค่อนข้างจะยุ่งเหยิงนิดนึง
ใช่ครับ
ที่อยากจะแบบขอตัวแทนสักหนึ่งคนแบบอธิบายความสัมพันธ์ให้หน่อยสิ
โอ้โหแฟมนี่คือแบบ
เจมส์เลยครับผม
ใช่
โอ้โหให้ผมอธิบายเหรอฮะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวผมแบบรวบๆสั้นๆกระชัดรัดให้ดูนะฮะ
อ่า
พี่จะรอดูนะ
รวบๆสั้นๆกระชัดรัดด้วยนะฮะ
ครับผม ตอนแรกเราจะเปิดมาที่สองพี่น้องของเรานะครับเต๋กับโตครับผมนี่ครับอ่าแมทธิวจะรับบทเป็นเต๋ส่วนพี่กาดเนี่ยจะรับตัวเป็นโตนะครับ
พี่กาดรับบทเป็นโต
ครับ
โตจะเป็นพี่ชายนะส่วนน้องชายของเขาจะเป็นเต๋ครับผมแล้วก็จะมีตัวผมเข้ามานะที่เป็นเพื่อนสนิทของเต๋ชื่อว่าจิมมี่ครับแล้วก็จริงๆปลายฟ้าเนี่ยปลายฟ้าก็เป็นเอ่อน้อง
น้อง
รุ่นน้องที่
สนิท
คนสนิท
สนิทครับของพี่โต
ของพี่โต
แล้วก็ดันผมเนี่ยตัวจิมมี่เนี่ยชอบปลายฟ้า
ปลายฟ้าครับผม
แต่ว่า
แต่ปลายฟ้าชอบเต๋
โอ้โหจบเลย
เออ
ใช่ครับก็มันมันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะค่อนข้างจะยุ่งเหยิงแล้วแบบ
ใช่ครับผม
ทุกตัวละครอ่ะเชื่อมโยงกันหมด
ใช่ด้วยความที่ตัวแบบจิมมี่พระเอกของเราเนี่ยครับเขาอยากจะเข้าหาปลายฟ้ามากๆแต่เขาไม่รู้จะหาวิธียังไงแล้ววันหนึ่งอ่ะเขาได้เจอโตแล้วดันรู้ว่าโตอ่ะสนิทกับปลายฟ้าเขาก็เลยใช้ทางนี้แหละในการเข้าหาปลายฟ้าแต่ระหว่างทางนั้นน่ะเขาก็ได้เกิดปฏิกิริยาเคมีบางอย่างที่ทำให้เขาไม่รู้ใจตัวเอง
สนิทกับปลายฟ้า อืมโอเค
ปฏิกิริยาเคมี
ปฏิกิริยาเคมี
การที่ทำให้เขาไม่รู้ใจตัวเองอะฮอร์โมนเปลี่ยนใช่เรื่องราวก็เริ่มวุ่นวายจากตรงนั้นครับผม
เออ ตอนแรกที่จิมมี่เจอพี่เจอพี่โตใช่ไหมแฟนๆก็คงคิดว่าเอ้ยเนี่ยตกหลุมรักแล้วแน่นอนเออแต่ไม่ใช่
โอ้ ยังฮะยังก็คือ ถ้าตีมาจิมก็ยังไม่อยากยอมรับตัวเองอะครับเพราะว่าด้วยการที่จิมเนี่ยเขาต้องได้อะไรสิ่งที่เขาอยากได้ฮะเขาอยากได้ปลายฟ้าเขาก็ต้องให้ได้ครับแต่ว่าระหว่างทางเราไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรที่ทำให้จิมมี่เนี่ย
เปลี่ยนใจ
ไปสะดุดอะไรหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนใจอะไรหรือเปล่า
อืม
เขาอาจจะสะดุดขาเตียง
จะอาจจะเป็นไปได้ฮะอาจจะเป็น
สะดุด
แต่
ไปได้เพราะว่า
หาเตียงได้เหรอ
ค่อนข้างสูงแล้วมองไม่เห็นด้านล่างเท่าไหร่
แต่เขาเดินขึ้นบันไดแบบไม่มองได้เลยนะ
เหรอฮะ
ใช่
แต่อย่าลืมเตะนะครับเตะเขาก็มีความเขาเรียกไงดีปกป้องพี่ชายนะฮะไม่อยากให้เพราะเขารู้เขาเรียกไงดีรู้นิสัยเพื่อนตัวเองอยู่แล้วว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยเป็น
<chuckles> ว่าเจ้าชู้
ใช่
ก็ไม่อยากให้คนแบบเขามาอยู่ใกล้พี่ชายมากเกินไป
คนยังไง
เออแต่เราทำไมป้องกันได้ไม่เด็ดขาดล่ะเขาก็ยังไปยุ่งกับพี่ชายเราได้อยู่
ใช่ จริงๆผมก็พยายามนะครับพยายามเตือนพยายามเตือนทั้งคู่ละแต่ทั้งคู่เหมือนกับไม่ฟังผมเลย
เออ
ไม่แต่เพื่อนหักหลังกันมันก็ไม่ถูกปะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ใจเย็น
คุณอย่าเพิ่งต่อยกันตรงนี้นะ
เฮ้ย
ใจเย็นนะเดี๋ยวกล้องพี่เขาแตก
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวกล้องพี่เขาแตกไม่เอา
เดี๋ยวพี่ยื่นหนวมให้คนละอันแล้วค่อยต่อย
<chuckles>
เอออ่ะแล้วอย่างเราล่ะกลายเป็นแบบคนสวยเลย
ครับผม
เออผู้ชายมาชอบ
ก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าเราก็ไม่รู้นะว่าเขาชอบเราเนื่องจากอะไรแต่ว่าชอบแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเขาแล้วกันให้ตีกันเอง
อ่ะ เอ้ยเราก็อยู่สวยๆ
<chuckles>
เชิดอะ
เออ
โอ้โ
เราดูแบบ
ไม่น่าเชื่อเหรอ
ห
เป็นคนเชิดสวยๆอยู่นะ
อ่าอาจจะประมาณนั้นครับ
แล้ว อี พี อี พี ก่อนนู้นมันเป็นยังไงข้างเตียงมันยังไงนะ
โอ้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกไงดีเป็นช็อตเด็ดของซีรีส์นี้ที่แบบเปิดมาเนี่ยแต่ว่าเรากล้าบอกเลยว่าหลังจากเนี้ยอันนี้มันแค่ปิดเฟสหนึ่งครับผมปิดแค่แบบน้ำจิ้มของเรา
ใช่ครับเพิ่งเริ่มเรื่องครับผมจริงๆแล้ว
เริ่มเรื่องฮะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยสี่ห้าหกเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นว่าแบบโอ้โหความอรรถรสของซีรีส์เรื่องนี้ความเข้มข้นว่าแบบ
ความเข้มข้น ใช่ครับ
แต่ละตัวละครมันณตอนเนี้ยมันได้จุดประสงค์ของตัวเองแล้วว่าทำไปทำไมแล้วต่อไปมาดูว่าจะแก้ปัญหาหรือจะทำยังไงต่อไปครับ
แต่พี่สงสัยแบบว่า
ยังไงครับ
ห้องห้องนอนใช่ไหมแอร์มันเสียใช่ปะทำไมไม่ลงไปนอนโซฟาข้างล่างทำไมต้องไปนอนห้องเขา
ไม่เราอยู่ที่รีสอร์ท
ไม่ไม่
ใช่
เนาะ
จริงๆผมพยายามถามเขาแล้วนะว่าทำไมเราต้องไปนอนอ่ะมันเบียดจะตาย
ครับผมมันเป็นรีสอร์ท
จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ต้องไปนอนก็ได้จริงๆนอนที่ห้อง
ผมบอกไปแล้วว่ามันเบียด
เออ
เออ
แล้วทำไมคุณอยากไปนอนอ่ะ
เราก็อยากอยากมีความตื่นเต้นอ่ะ
<laughs>
ไม่เขาอยากไปนอนกับฟ้า
อยากไปนอนกับฟ้า
เอออยากไปนอนกับฟ้าแต่ว่าเผอิญว่า
มีพี่โตขั้นพอดี
เออ <laughs> พี่โตขั้นแล้วข้างฟ้าไม่มีที่นอน
พี่โตก็ไม่ช่วยเลย
ใช่พี่โตรับจบ
พี่โตหลับไปแล้ว
โตหลับแล้วด้วย
แล้วฟ้าก็ฟ้าตื่นมาทำไมตอนกลางคืนดึก
เออใช่หลับอยู่ไม่ใช่หรอ
จริงๆยังไม่ได้หลับนะ จริงๆยังไม่ได้หลับแอบฟังทุกอย่าง
ๆเฮ้ย
แกล้งหลับครับแล้วแค่หลับตาแล้วก็ลืมตาขึ้นมาดูว่าเฮ้ยเงียบแล้ว
เอ้ย
ก็เลยลงไปดีกว่า
เอ้ย
เราคือเราก็ถูกใจเขาระดับหนึ่งแล้วไง
อ๋ออันนี้ก็กลายเป็นคนหล่อเลยดิอยู่เฉยๆเขาก็มาชอบอ่ะ
<laughs>
ผมนอนอยู่เฉยๆอ่ะ
อืมผม
เอ้ย
<laughs>
นอนอยู่เฉยๆอะ
ความสัมพันธ์มันก็เลยแบบวนไป ยุ่งเหยิงกันไปหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วต่อไปล่ะ ต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อ คุณจิมมี่คุณจะแบบว่า เริ่มดำเนินแผนการอะไรยังไง
โอ้มันก็ต้องแค้นนี้ต้องชำระอะครับเพื่อนทำให้เรารู้สึกแบบนั้นแล้วอ่ะเป็นเพื่อนกันมาตลอดกี่ปีเป็นเพื่อนสนิทเลยอะ
เออ
แต่ว่ามาแย่งคนรักของเราไปณตอนนี้ในสถานการณ์จิมมี่นะก็ต้องทำให้เพื่อนรู้สึกเหมือนกันว่าจิมมี่รู้สึกยังไง
ใช่ครับผม บอกเลยว่าเข้มข้นจริง ๆ ครับผม อี พี สี่ อี พี ที่มาต่อจากเนี้ยเข้มข้นมากๆ
เข้มข้นจริง
มันจะมีแบบสนามมวยไหม มันจะต้องลงสนามมวยเลยปะ
มีแน่นอน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ต่อยกันแบบว่าเลือดออกอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามีนวมแน่นอน
มันต่อยกันยังไงวะเริ่มไม่ออก
<laughs>
ค่อนข้างแปลกนะแฟล
เราเล่นเราเล่นครับเราเล่นเราเล่นเป็นการหยอก
เรารักกันฮะรักกัน
ลากันครับ
เราลากันข้าง
รักกัน
ลากัน
หลังใครอีกเปล่า
<laughs>
รักกัน
อุ้ยพี่การ์ด
พี่กาดอย่ายิก
หืม
<laughs>
เอออ่ะอ่ะสุดท้ายสุดท้ายเลยฝากหน่อยสิแบบว่าให้แฟนๆได้มาติดตามความสัมพันธ์ที่มันยุ่งเหยิงของพวกเราทั้งสี่คนหน่อย
ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง สี่ คนด้วยนะครับ ในซีรีส์เรื่อง LoveAlert มีคำเตือนโปรดระมัดระวังนะครับผม ทางช่อง แปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็สามารถดูได้ทางวิวนะครับ แล้วก็ For Inter Fan นะครับ กากาอุลาล่าครับผมทุกวันอาทิตย์เวลา
ครับผม
สี่ทุ่มสิบห้านะครับ
ช่วงสิบห้าครับ
เจอกันนะครับ
เจอกันครับ ขอบคุณครับ